แนะนำสินค้าตัวใหม่ ผมตั้งชื่อว่า ตะเกียงอาลาดินครับ นะครับ มีไฟฉาย มีไฟฉายนะครับ มี อ่า อ่าหลอด แอล อี ดี ข้างในนะครับ อ่าชาร์จด้วย อ่า โซลาร์เซลล์ ครับผม ครับ อ่าเวลาใช้งานชาร์จกับไฟบ้านก็ได้ครับ นี่ครับชาร์จกับไฟบ้านเสียบเข้าอย่างนี้เลย เสียบแล้วก็ ชาร์จกับไฟบ้านนะครับ นี่ครับเสียบปึ๊บ ไฟชาร์จครับ สีแดงแสดงว่าชาร์จกับไฟบ้านได้ ครับ หรือไม่ชาร์จก็ชาร์จกับโซลาร์เซลล์ครับ หิ้วไปไหนไปไหนมาได้ครับ เปิด นี่ครับเวลาไฟดับครับ ตะเกียงอาลาดินครับ ผมตั้งชื่อว่าตะเกียงอาลาดินครับ ครับมีไฟฉายด้วยครับ มีไฟฉายด้วย มีไฟฉายด้วย ครับผม นี่ครับ แสงพิเศษครับ ตะเกียงพิเศษจริงๆครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยครับ นี่ครับ เซลล์แสงอาทิตย์อยู่ตรงนี้ครับ เปิดไฟนี่ครับ เกียงอาลาดินครับ ผมโอเคนะครับ ผมแนะนำสินค้าตัวใหม่นะครับ ครับผม ดูนะครับ ครับ เหมาะสำหรับครับไฟดับครับน้องโนยิ่งไฟดับครับ ใช้เลยครับ ครับผมใช้เลยครับ โอเคนะครับ